สวัสดีค่ะพบกับฟิวตี้อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เรื่องงามยามดีนะคะ Teen in Time นะคะ ปล่อย เอ็ม วี อีกแล้วค่ะทุกคนก็วันนี้ ยี่สิบห้า มกรานะคะ หลังจากที่เมื่อผ่านไม่กี่วันนะคะ ก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ตัวแรกไปใช่ไหม วันนี้ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกสี่ ปล่อยอีกแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เราก็รอมา สอง เดือนเท่ากับเพลงแรกเลยนะคะ ก็เป็นยังไงจะไปดูกันเลยค่ะ
Ladies and gentlemen, welcome to T N T Miracle Circus.
ว้าว
This game show
โอ้ยแกอันนี้คือดีอ่ะ
Circus
โอ้ยดีมาก
welcomes you. We have
โอ้ยแก ฉันชอบ
show you the Miracle Magic Show of Animal Whisperer.
หรือเชียนโคตรดีอ่ะ แกจะจะตายเจ้าวันดีเกินไปแล้วเธอ ไม่เป็นแล้วพี่น้อง แกจะจะบ้า คือดีอ่ะ โอ้ใจจังใส่แว่นแก โอ้ เฮ้ยเปิดมาก็ดีแล้วว่ะ แกคือมันดีอ่ะ ว้าวลิง อะไรอ่ะ จุดไฟเหรอ ว้าว อุ้ย ตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยดีอ่ะแก ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอ่ะ
我就是喜欢
ชอบชุดมากเลยอ่ะ
唯一的我，哦哦，我哦哦，我就是喜欢你看不惯又看不到我，哦哦，
เชียนดีมาก
我哦哦，不是玻璃发，不是涂鸦墙，
แกจะจะว่าตายกับเวิร์นน่ะ
没人会怎样，我自由主张，你不是我。
โอ้ยโคตรดีอ่ะ เก็บอาการไม่อยู่
因为要带着信心，独一无二才是我要的。你写我的歌，手我
เฮ้ยแต่ชอบท่อนนี้ชอบท่อนนี้
又凭什么规定我
โอ้ยเสิงคือดือ
没流我的泪，闯我的墙，做我的梦，也从来没有资格，从来没有立场，说你懂我。要你管才怪。
โอ้ย แกมันดีไปหมดเลยอ่ะ น้ำตาจะไหล จะร้องไห้แล้วเนี่ย
要你管才怪。
โอ้ย
特别的存在。
อุ้ยใช้จางเมื่อกี้
此生一百做唯一的我。
ชายจางเขาดีอยู่แล้วอะเนาะ
我就是喜欢你看不惯又干不掉我。
โอ้ยแกจะจะตายแล้ว
我有倔强的骨骼，你的想法很
เฮ้ยเชื่อนดีอะ
要去用心的思考，
เอ็ม วี เอ็ม วี นี้เชื่อนดีมากเลยอะ
我的过，布满刮痕的地板上，
โอ้ย
骄傲的反抗，不服的好好看着我
คือมันเลิศ
你写我的歌，
เจสซี่ดีมาก
我的路，又凭什么规定我怎样
คือแบบคาวบอยกันมากเวอร์
我的泪装我的枪，做我的梦。
โอ้
从来没有资格，从来没有立场，说你懂我。要你管才怪，管我管我做天才还是鬼才？要你管才
คือเดือ
看我
ปลื้มปิ่มมากเลยอะ
特别的存在。
ว่าอะไรอะ อุ้ย Oh my god อุ้ยมันเลิศอ่ะ เอ็ม วี ดีมากเวอร์ ใครไม่ดูคือว่าพลาดนะบอกเลยตรงเนี้ย
巴拉冰巴巴拉冰冰巴，想问你口渴了吗？
คือดือคือดือ
巴拉冰冰巴，说了太多的废话。
ว้าว
巴拉冰巴巴拉冰冰
เอ็ม วี นี้หลิงคือแบบ คือชอบมากเลยนี่ชอบมาก โอ้ยเวิร์น
你们写我的歌，说我的伤，走我的路，又凭什么
ว้าว ใจจางคิดเอ็นนี่แบบดีมาก
流我的泪，闯我的墙，做我的梦。
โอ้ย ดีทุกคนเลยอะ
说你懂我，要你管才怪，
<sighs>
管我管我，
โอ้ย น้ำตาจะไหลของจริงแล้วตอนเนี้ยทุกคนมันดีมากเลยอะ
看我看
สมการรอคอยเนาะ
存在，我敢闯我的路，要你管才怪。
โอ้โห คือดีมากเลยอะ เอ็ม วี นี้คือแบบ ให้สิบ ให้เต็มสิบให้ล้านบอกเลยเต็มสิบให้ล้าน ว้าว โอ้ยทุกคนจบไปแล้วว่ามันดีมากเลยอะทุกคนคือแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแต่น้ำตามันจะไหลนะคะแล้วก็ชุดดำมันดีมากทุกคนแล้วก็แบ่ง part ดีมากทุกคนคือแบบ oh my god แล้วก็ เอ็ม วี นี้คือหลิงอะ นี่คือชอบหลิงมากเพราะว่าตอนเปิดช่วงแรกอะตอนที่มันเป็นวงกลมอะคือชอบมากคือแบบหลิงดูแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็ มันดีไปหมดเลยทุกคนก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะทุกคนจะร้องไห้ของจริงแล้วก็บ๊ายบายค่ะ